สายฝนรินห้ำย้อย ตกห้ำย้อยดอกบักม่วง ดอกจำปามันกำลังสิหล่นล่วงฤดูฮ้อนกะผ่านไป ฤดูฝนเริ่มไกลสิแทนที่เข้ามาเธอ คะนิ่งแฟนแสนรักหนุ่มไทยผู้ใจตั้งและได้งานทำใกล้บ้านนางสงสารแท้ละพี่ เกิดสงครามพอดี เอาเปอร์เซียมันเดือดร้อนให้กลับทอน สู่ถิ่นไทยห่วงหลายเด้ คนงาม เอ้ย ยามเมื่อเกิดสงครามแสนห่วงคนงามเป็นเวียนเป็นเวียนอยากจะให้พี่บินบินกลับมาหาน้องอยู่เมืองไทยค่ำคืนภาวะฝันเห็นพี่มาน้องยิ่งดีใจวันทั้งวันคืนทั้งคืนยามจะนอนอะไรอาวรณ์ถึงพ่อหนุ่มคนไทยพี่อยู่ไกลถึงซาอุอาระเบีย อย่าไปเสือไผเด้ออายอย่าไปหมายตาจ้องยิงอื่นฝืนเด้อใจอย่าเบาจังน้ำหนักแน่นดังหินอย่าเสือลินล้มเป่าสาวใดอย่าเสือลินล้มเป่าสาวใดเก็บเอาเงินขึ้นมาแต่งงานเด้อสู่น้องอยู่ทางบ้านง้อยเหงาสงครามมันเข้าล้มมอนนอนเสือข้าวก็กินไม่ได้เว้าไปหลายอายคงบ่เชื่อคิดฮอดไอแหงเอาเรือบ่นายบ่เบื่อรักอย่างเธอ ทุน ได้เงินทุนกลับมาบ้านอย่าไปหวานปากหมอลอคู่สาวซาอูสิตามฮอดบ้านถึงหม่องสองเฮือนไออย่าเคลื่อนนำรถตามเขาไออย่าเคลื่อนนำรถตามเขาเห็นสุราอย่าเมาอย่าทำเป็นเฟอถ้าเผลอจะลืมน้องลืมน้องจะลืมน้อง จบลงไปค่ะพี่น้องผลงานก่อนลำเก่าๆของ คุณฮันนี่ศรีอีสานผลงานก่อนลำที่มีชื่อว่า สงคราม ลบสงครามรักประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ช่วงนี้กะ บ้านเมืองเฮากะกำลังเอิ้นว่าถือลูกหลงเนาะค่ะเนาะนั่นก็คือคนไทยที่ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้แก่ญาติพี่น้องของผู้ที่สูญเสียหรือว่าผู้ใดที่มีลูกหลานยังเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลก็ขอขอเป็นกำลังแรงใจให้สุผู้สุคนเด้อค่ะขอให้พี่น้องที่ยังเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลมีความปลอดภัยและก็ขอให้แคล้วคลาดจากอันตราย ทั้งเบิดทั้งปวงเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ